สวัสดีครับอยู่กับช่องโยเมืองลุงนะครับผมวันนี้ผมมีเทคนิคการดูพระแท้มาแนะนำนะครับโดยเหรียญที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับก็คือเหรียญหลวงพ่อผลวัดทุ่งนารีรุ่นแรกนะครับผมเหรียญหลวงพ่อผลวัดทุ่งนารีรุ่นแรกนะครับนับว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากนะครับผมในปัจจุบันนะครับปัจจุบันมีการทำเก๊กันลอกเลียนแบบหลายฝีมือนะครับผมแต่วันนี้นะครับผมนำเทคนิคการดูนะครับผมเบื้องต้นและเทคนิคการดูที่ผมใช้ดูอยู่นะครับผมว่าจะใช้พิจารณาอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปชมมันได้เลยนะครับผม อย่างแรกนะครับผมนี่นะครับสังเกตนะผมลักษณะใบหน้าก่อนเลยนะครับความคมชัดลึกนะผมของพวกดวงตาของริมฝีปากต่างๆนะผมของเส้นผมนะครับรายละเอียดนะผมต้องมีความคมชัดนะครับตามร่องใบหูนะผมพวกนี้ต้องมีความคมชัดสูงมากนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะผมของเก๊นะครับปัจจุบันถือว่าถอดมาได้ค่อนข้างคมใช้ได้เลยนะผมต้องพิจารณาให้ดีนะผมในเรื่องความเป็นธรรมชาติขององค์พระนะครับถัดลงมาผมดูในบริเวณนะครับร่องจีวรนะครับตรงนี้ก็ต้องมีความคมชัดนะผมสังเกตได้ดีนะครับ นี่ตามพื้นผิวตามหัวไหล่หลวงพ่อนะผมและนะครับให้สังเกตนะผมจะมีคำว่ารุ่นหนึ่งพระครูผล อิสโรนะครับผมนี่พยายามดูนะครับบริเวณตรงนี้ดูฟอนต์นะผมสังเกตจดจำลักษณะฟอนต์ให้ได้นะครับและจะมีพวกเส้นคมๆนะผมบริเวณตรงนี้นะครับพยายามสังเกตให้ดีนะผม อ่าและนะครับผมขอบอกทริคนิดนึงว่าเหรียญหลวงพ่อผลนะผมส่วนใหญ่นะครับที่ผมเจอมานะครับจะเป็นผิวนะผมออกโทน อมม่วงนะครับอ่าอมม่วงอมแบบว่า รมมันปูนะครับผิวจะออก feel ประมาณนั้นนะผมจะเป็นประหลอดหรือไม่เป็นประหลอดหรือจะออกไปทางโซนยิ่งๆรมดำก็พบเจอได้นะผม แต่นะครับขอบอกไว้เลยว่าหากผิวเป็นออกรมน้ำตาลนะครับย้ำว่าเป็นรมน้ำตาลรมน้ำตาลไม่ไหม้เนี่ยโอกาสเก๊ค่อนข้างสูงนะผมหากเป็นในสภาพผิวเดิมนะอ่าย้ำก่อนนะผมหากเป็นในสภาพผิวเดิมไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการล้างมาเนี่ย ลักษณะแบบนั้นนะผมถือว่าโอกาสเก๊สูงเลยนะครับเบื้องต้นนะครับผมในการพิจารณาผิวนะครับและนะผมดูบริเวณนะครับในห่วงบริเวณตรงนี้นะผมนี่บริเวณห่วงนะจะมีลักษณะนะผมเป็นก้นหอยนะครับดูดีๆนะครับในบริเวณตรงนี้นะอ่าจะมีลักษณะเป็นก้นหอยนะผมพลิกด้านหลังมาครับเมื่อก่อนนะผมการดูเหรียญหลวงพ่อผลนะครับตอนมีเก๊ตัวแรกออกมานะผมเขาจะดูกันบริเวณนี้ครับคือคอหูครับผม ของแท้นะครับจดจำไว้เลยนะครับผมปัจจุบันก็ยังใช้ดูได้นะครับตรงนี้นะ คอหูนะผมจะต้องคอดนะครับนี่ดูนะผมคอหูจะแคบนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพของเก๊ให้ชมนะของเก๊คอหูจะอ้วนนะผมจะไม่ใช่แบบนี้นะครับและรูเจาะนะผมดูนะครับของแท้จะเป็นธรรมชาติแบบนี้นะแต่นะผมปัจจุบันนะครับนี่คือเอาแบบว่าล่าสุดเลยล่าสุดเลยไม่เกิน สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเห็นกำลังระบาดเลยนะครับปัจจุบัน ปัจจุบัน ทำคอหูคอดมาแล้วนะครับอ่าของเก๊มีการถอดแบบคอดมาแล้วแต่นะผมจะหลงเหลือการถอดพิมพ์ครับบริเวณตรงนี้นะผมสังเกตนะบริเวณประมาณเก้านาฬิกานะผมย้อนกลับมาจนถึงประมาณเจ็ดนาฬิกานะบริเวณตรงนี้ จะมีลักษณะนะผมเป็นคราบปลิ้นขึ้นมานะครับคราบขอบซ้อนนะผมเป็นร่องน้ำเลยนะครับ บริเวณตรงนี้นะ เป็นร่องน้ำเป็นขอบปลิ้นขึ้นมานะครับผมแบบนั้นนะครับ เก๊เลยนะครับของแท้จะต้องเรียบแบบนี้เลยครับเห็นไหมนี่ของแท้จะไม่มีรอยถอดพิมพ์ไม่มีรอยปลิ้นอะไรขึ้นมาเลยนะครับของเก๊นะผมจดจำเลยนะครับเป็นทุกเหรียญเลยนะบริเวณนี้นะผมเก้านาฬิกาถึงประมาณเจ็ดนาฬิกานะครับส่วนมากนะผมจะเลี่ยมกรอบกันน้ำปิดไว้นะครับพยายามสังเกตได้ดีนะแต่ผิวนะผมก็ยังเป็นผิวประเภทพวก รมน้ำตาลอยู่นะครับจะไม่ออกเชิงรมมันปูนะผมพยายามสังเกตก่อนเลยนะเห็นเหรียญครั้งแรกพยายามสังเกตธรรมชาติของผิวก่อนเลยนะผมและนะครับดูด้านหลังนะผมนี่ก็จะมียันแบบนี้นะครับอ่าดูความคมชัดของยันนะผมจะมีทั้งแบบเป็นยันขยื่นแล้วก็ยันเต็มนะครับส่วนตัวผมไม่ได้แยกนะผมบางคนแยกเป็นบล็อกนิยมบล็อกธรรมดาผมส่วนตัวไม่ได้แยกเลยนะส่วนตัวเล่นแค่สวยเป็นหลักเลยนะผมนี่แล้วก็ดูฟอนต์ตัวอักษรนะผมเสาห้าวัดทุ่งนารีอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงนะครับ พยายามสังเกตนะผมพวกฟอนต์นะครับฟอนต์นะผมถ้าคือส่องลงไปจริงๆนะครับเจาะลึกๆนะผมจะเป็นลักษณะคล้ายๆเม็ดทรายนะครับอ่าฟอนต์จะลักษณะคล้ายเม็ดทรายนะผมพยายามสังเกตได้ดีนะหลวงพ่อผลนะผมจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับและนะครับจุดจ่ายตังค์นะผมพระนะครับหลวงพ่อผลนะผมจะสร้างราวปีสี่กว่าขอบแต่ก็จะเป็นการตัดแบบตัดครึ่งหักครึ่งนะครับนี่ดูบริเวณตรงนี้นะผม จะมีลักษณะนะผมตัดครึ่งหักครึ่งนะครับจะไม่ได้ตัดขาดทีเดียวนะผมทั้งสองด้านเลยนะครับก็จะเป็นการตัดแบบเดียวกันนะผมอ่าต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับขอบตัดหลวงพ่อผลมีเพียงแบบเดียวนะผมพยายามจดจำไม่ดีนะครับลักษณะนะผม ผิวพรรณความคมชัดรายละเอียดนะผมตำหนิในพิมพ์ในบล็อกต่างๆนะครับพยายามจดจำและขอบตัดพยายามสังเกตให้ได้นะครับผมหากภายในเลี่ยมกรอบนะครับไม่มั่นใจแนะนำว่าให้แกะและเช่านะผมพยายาม อย่าซื้อในกรอบนะผมหากยังไม่มีความชำนาญพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นนะผมพระแท้สังเกตไม่ยากครับพยายามสังเกตพยายามจดจำลักษณะเบสิกให้ได้นะครับผมถ้าเกิดท่านใดมีแบบนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อผลวัดทุ่งนารีนะผมผมรับเช่านะครับสภาพสวยๆนะผมหลักพันกลางไปถึงหลายๆพันบาทนะครับถ้าเกิดท่านใดมีก็สามารถส่งภาพมาชมมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งสี่สาม ที ดี เอ็ม เอ็น นะผมโยมลุงยินดีรับเช่านะครับคลิปหน้าจะเป็นสาระความรู้อะไรฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ